ลาเลยเจลกลัวเลย
อุ้ยมันแห้งอ่ะ
อุ้ย มันแห้งแล้วอ่ะ
นี่เราก็กดป๊อปลงไปเลยนะคะ
มาลองดูนะคะว่าจะได้ไหม
หนึ่งสอง
อ่าฮะมาแล้ว
นี่ไง
แนน
วันนี้ค่ะเราก็อยู่กับช่องไปแล้วแก้วถึงโอกาสนะคะกลับมานะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะทำอะไรคะน้ำเพชร
วันนี้นะคะเราก็จะมาหาปีโป้ป๊อปอีนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ที่กำลังฮิตในตอนนี้นั่นเอง
ค่ะ
เออแล้ววัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
โหสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ คือปีโป้
นี่นั่นเองค่ะ
นี่ นี่ค่ะเรามีหลายสีเลยทุกคนแล้วก็มีน้ำมัน
ใช่ ใช่ค่ะ เอามา
มี pop it
ใช่ค่ะ เอาน้ำมันนะคะ มาทาตรงนี้เลยมันจะได้ไม่ติดป๊อปอีก
มันจะได้ไม่ติด ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดทุกคนอยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดทุกคนอยากดูแล้ว ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ขั้นตอนแรกนี่เราต้องทำอะไรกันก่อนคะเด็ก
ทำความสะอาดป๊อปอีกค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องทาน้ำมันค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทา
น้ำมัน
R
โอ้ย
R
โอ้ย
ๆมาค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีไม้พายนะ
ใช่ค่ะที่มันเป็นแบบแปรงซิลิโคนแบบ
มันมันมีแหละ แต่มันหายไปไหนไม่รู้
ใช่
เราก็เลยจะมาใช้ทิชชู่ในประสงค์ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ adapt ไปเรื่อยค่ะเด็ก
นี่นะคะเราก็จะมาชุบน้ำมัน ชุบนิดเดียวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเยิ้มแล้วก็มาปิ้ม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 เลย
ๆใช่ ทำเหมือนที่เขาแคะขนมครกกันนะคะเด็กๆเคยเห็นไหม
ใช่พี่เจลดูชอบมากเลยแบบ แต่นี้ขนมครกจิ๋วค่ะ
นี่นะคะน้องเพชรขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการละลายปีโป้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้ำเพชรจะเป็นคนละลายนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพื่อนี่ของน้ำเพชรนะคะทำเสร็จแล้ว
แปะ
นี่
อุ้ยเป็นหมวกโทรเลย
สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม
สุดดี
สวัสดีฉันชื่อกระทะแมน
ดูสิมัน
นะ
ทุกคนอย่าลืมนะ
ค่ะ
เราต้องใส่ไม้ด้วย เพราะเราจะทำเหมือนไอติม
ใช่นี่นะคะ เป็นไม้ เป็นไม้ตะเกียบเลยธรรมดาเอามาวางไว้
ใช่ แล้วก็วางไว้ตรงกลางนะคะคือเล็กทิ้ง
นี่ค่ะโอ
วู้ฮู
้
้
อันนี้ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้นะคะ มันจะเร็วกว่าด้วย
ใช่แต่ไมโครเวฟบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นค่ะ แล้วก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้อีกแล้ว เราก็เลยใช้กระทะนี้วิละลายแล้ว
ไหนโอ้ยละลายไวมาก
เราก็ใช้นี้
เราต้องคอยคนนะคะ เพื่อไม่ให้
ใช่ค่ะ มันจะได้ไม่ไหม้
ใช่ไม่ไหม้มาอีกแล้วไม่ไหม้
ไม่ไหม้ โอ้โห
คุณคิดว่าเมนูนี้จะสำเร็จไหมคะคุณน้ำเพชร
ไม่รู้
เหลือเวลาอีก 400 นาทีนะครับ
เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับเชฟ
ครับเชฟ
ไม่รู้
เชฟคิดว่ามันจะสำเร็จไหมครับเชฟ
เราเราไม่น่าจะไปสมัครมาสเตอร์เชฟได้นะคะ
ไม่รู้
ครัวอาจจะพังค่ะ
นี่ของเด็กๆนะ
อู้เริ่มละลายแล้ว นี่
จะบอกว่าพอมันละลายเสร็จแล้วเราต้องรีบเอาเข้าพิมพ์นะเด็กๆ เพราะว่าเยลลี่มัน
มันแข็งตัวเร็วมาก
เซ็ตตัวก็เร็วมาก นี่นะคะเมื่อปิโป้ของเราละลายเสร็จแล้วเราจะทำอะไรกันต่อคะเด็กๆ
เทใส่แม่พิมพ์เลยป๊อปอีกนั่นเองนะคะ
ลาเลยเจลกลัวเลย
อุ้ยมันแห้งอ่ะ
อุ้ย มันแห้งแล้วอ่ะ
นี่มันแตกแล้ว โอโน
ใช่ เหตุการณ์ที่ไม่ค่อยไล่สีเลยคืออะไรกระโดดมา สีส้มสี
สีชมพูสีแดงสีม่วง
สีแดง
อันนี้เราก็จะทำเป็นสี
ไว้
ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือสีใสนั่นเอง เพราะว่าละลายปุ๊บเป็นสีใสเลย
ดูมีคนแอบกินนะทุกคน
แอบกินไปสองอันแล้วซึ่งมันไม่พอด้วยป๊าด
ทุกคนอ่ะ ทุกคนอ่ะ ว่าสีขาวสีขาวเหมือนตายที่มันไม่
ทุกคนดูน้ำเพชรเขาแกะสองใหม่เลยป๊าดนี่นะคะ เราก็เอา
ยังไม่หมดเลยเดี๋ยวนะ
เราเอาสีขาวนะคะมาเคลือบเป็นปิดทับนั่นเอง โอเค นี่ค่ะก็จะเทสีขาวไปเลย
ตกท้ายนะคะ
นั่นไง ไม่เกินของวันเละไม่เกิน Oh my god what is this
น้องๆ คะ พี่เอจะบอกว่าไอ้ขอบตรงเนี้ยอร่อยสุด พี่เอตั้งใจ
เออ มันมีสีอะไรมาผสมด้วยคะเนี่ย โอ้ยังกับลูกลุงออสของน้ำเพชร perfect ของเรานี่มันช่างป๊าดใครเอาตะไคร่น้ำมาปล่อยในนี้ฮะ
มองไปมองมาแล้วเหมือนสลามเลย เสร็จแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ถ้าเกิดอยากให้เสร็จเร็วๆก็เอาไปแช่ตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็เป็นไอติมได้ค่ะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันดีกว่านะคะว่าเมื่อมันเซ็ตตัวแล้วจะเป็นยังไง
อุ้ยแต่อันนี้แค่ไม่กี่นาทีเองมันเริ่ม
โมจิโอนะ
อุ้ย EP ต่อไปเราจะทำละ
One hour later.
ตอนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ปีโป้ก็เย็นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะของพี่เจนะคะ เป็นเน่าด้วยนะตรงนี้
ไม่ใช่น้ำอันนี้น้ำแข็งเกาะนะ
อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ
นี่นะคะ
คะ เอาไปแช่ช่องฟรีซมาค่ะ นี่เราก็กดป๊อปลงไปเลยนะคะ
มาลองดูนะคะว่าจะได้ไหม พี่เอว่า
อุ้ยตกแล้วตกแล้วตกอุ้ยขาด
เฮ้ยพี่ว่าป๊อปไม่ได้อะต้องค่อยๆแบบ
ลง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 
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นอมงอาจจะใจเย็นเรามาลุ้นให้น้องอมองอาจขาปลอดภัยกันเถอะทุกคน
อุ้ยหนึ่งสอง
อ่ามาแล้ว
อุ้
น้อง
ย
น้องมีทาง
มาแล้ว
อุ้ยน่าสวยนะเนี่ย
ต่อไปนะคะจะเป็นตาของพี่เจล
ของพี่เจเป็นลูกสี่เหลี่ยมน่าจะง่าย
ใช่ค่ะ มาลองดูกันเลย ต้องค่อยๆเอาของมาก่อน
นี่ต้องเพราะเมื่อกี้สีม่วงมันหลุดแล้ว
ถ้าเกิดเราไม่ทาน้ำมันอ่ะ มันจะร่อนออกยากมาก
ใช่มันจะติดไปกับป๊อปวิช
อุ้ยแต่มันเย็นนะน้องเพชรชอบเย็นดี ถ้าเกิดน้องเพชรเอาไปกินแบบเย็นๆ อันนี้มันก็เหมือนปิ๊กโป้จริง
ๆมันคือปีโป้จริงๆ
นี่ไง
แอนอุ้ยทุกคน หักครึ่ง
มันมันติดตรงไม้อุ้ยมันสวย
ป๊อปอีก
ๆขอน้องเพชรลองชิมอุ้ยของพี่
เนี่ยเอาไม้ออกได้ก็สวยเลย
เอาเอาหัวเหรอ ค่ะทุกคน
โอ้
ไม่ใช่แล้วค่ะ ถึงขั้นตอนต่อไปแล้ว ก็คือ
ขั้นตอนที่เราชอบที่สุด
คืออะไรคะ
ชิมนั่นเองค่ะปรุงนั่นเองนะคะ
ไปค่ะ
เมื่อกี้เห็นมีคนแอบชิมมาก่อนหน้าแล้วค่ะอ่ะอ่ะเหมือนเขาอยากจะชิมนะ
อุ้ยเนี่ยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะนะ
อันนี้คือต้นฉบับและอันนี้ก็คือแบบก๊อปปี้มาแล้วค่ะ
อันนี้คือต้นฉบับ เฮ้ย ขาหายไปแล้ว
นี่คือส่วนขาของ
ใช่น้ำเพชรจะกินขาแล้วค่ะทุกคน
แล้วหมอจะเดินไงล่ะ
อืม
อื
มันก็เหมือนเบโบ
ม ก็มันก็คือปีโป้อะไรทุกคน
ที่มันเป็นที่มัน
แต่มันเป็นรูปป๊อปเอ๊ะพี่เจจะกินแล้วนะ
ได้เลย
เฮ้ยเราของ
เดี๋ยวพี่เจจะกินแบบแท่งทุกคนเพราะมันเป็นแท่งๆดูนะ
ถ้าเกิดเอาจริง ๆ ได้เราสามารถเอาเป๊ปซี่มาทำเป็นไอติมได้นะ
ใช่
ทำใส่แม่พิมพ์ป๊อปอิทอ่ะ
แต่เราไม่มีผงวุ้นทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ย
พี่เป็นคนทำเองแหละ
ส่วนเป็นคนทำเลย
อ๋อ ทุกคนดูใกล้ๆข้างๆ มันจะได้สี
อ่า
เพราะมันเป็นสีขาวข้างบน
ไม่ได้สีไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเติมสีขาวลงไปค่ะทุกคน
เดี๋ยวพี่เจจะชิมแบบเฟรนช์ฟรายนะ
อุ้ยของน้องเพชรก็ได้
ใช่ไหมอืม
หืม
เป็นไงคะสองสีผสมกัน
เย็นหวานอร่อยมากเลยค่ะ
เฮ้ยของพี่เจียวแยกชั้นแล้วนะเพชร ดูดิ
เอ้ยอุ้ย
แยกเลยอ่ะอู้
อุ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลย
อุ้ย
อะไรนะที่ลิ้นมังกรอ่ะ ขนมลิ้นมังกรอ่ะ
เป็นไงคะ สนุกกันไหมเด็กๆวันนี้
สนุกมากค่ะ
สนุกค่ะ
ทั้งทั้งสนุกทั้งอร่อย
ใช่ เป็นอะไรที่ทำง่ายๆมากเลยนะ น้องๆสามารถไปทำตามได้เลยนะ
ใช่ ถ้าเกิดอยากเอาแม่พิมพ์อื่นๆก็ไปทำได้
นี่ช่วงนี้ว่างๆใช่ไหมคะเรียนออนไลน์ก็สามารถกินได้
อ่าใช่ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดได้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ๊ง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 ครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดทุกคนอยากได้แบบแม่พิมพ์อื่นๆทุกคนก็ไปทำเป็นแม่พิมพ์อื่นได้นะ
ใช่ทุกคนเอาแบบเป็นที่ใส่น้ำแข็งใช่ไหม
แล้วก็มา
ก็ใส่ปีโป้ได้ รูปสี่เหลี่ยมอื้อหือหลากหลายแบบ
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปกินกันก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย
กินไหมเดี๋ยวพี่เจแบง
ไม่